เลาจิตอาสาเราภาคภูมิใจพร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสามุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้โดยแรงใาบวกแรงใจและิต มือที่ริ้งมือที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมาเป็นพลังนำพาส 너. <목소리>